ครับยางน้อยนะครับ ปลูกยางน้อยได้สี่ปี ปลูกมันใส่มากู้มันอยู่ในสวนยางนะครับ กู้มันอยู่ในสวนยาง มื้อนี้ครึ้มครับ แดดบ่มีปานใด อากาศก็เย็น แดดบ่หลายแต่ว่ามันก็อ้าวนะครับ ยังอ้าวอยู่ คือฝนสิตกนี่ล่ะ ปลูกมันในสวนยางนะครับ มากู้มันมื้อนี้ ราคามันก็ลง ลงหลายครับ มื้อนี้เหลือบาทยี่สิบ ราคามัน ผู้เพิ่นมันหลายหลายก็เมื่อยนะครับ กู้มัน เมื่อยท้อ กู้มันก็ราคามันก็บ่ดี ปีนี้เหลือบาทยี่สิบ ปีกายสองบาทห้าสิบ ปีก่อนสามบาทนะครับ ปีนี้ลงเหลือบาทยี่สิบ กู้มันก็เมื่อยครับ เมื่อยเทิงราคา เมื่อยเทิงร้อนแดดกู้มัน หลายอย่าง ราคามันก็บ่ดี มีหลายก็ส่ำบ่ได้อยู่ตัวค่าไถค่าแรง ค่าแรงลูกน้องครับ เบิด บ่ได้เหลือหยัง ปีนี้ราคามันลงแรงครับ สวนยางน้อยกำลังงาม ใบหล่นถอดใบใหม่ครับ ใบอ่อน ยางใบอ่อน บ่แดดแต่ครึ้ม ร้อนแบบอ้าวนะครับ อ้าว หรือว่าฝนสิตกนะครับ ร้อนอ้าว ครับ รออีกจักห้าปีก็ได้กรีดแล้วครับ ยางน้อย ดูแลไป ใส่ปุ๋ยไป สู้ต่อไปครับ เกษตรกรบ่มีเงินเดือนคือเขา น้อยก็ได้ขายครับ จำเป็นได้กู้แล้วถึงเวลา ท้อได้แต่อย่าถอย สู้ไปครับ เกษตรกร คนบ้านนอกจั่งเราบ่มีเงินเดือน ก็ต้องหาไปเรื่อยเรื่อยครับ หากินตามประสาบ้านเรา อ่า ทุกคนสู้สู้นะครับ สู้ บ่สู้ก็บ่ได้ต้องจำเป็นครับ สู้ไป อย่าท้อ อย่าถอย เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ จบแค่นี้ก่อนเด้อครับ